เป่าก่อน อยากกินมาม่าพอต้มใหม่พี่น้อง
ว้า
ว้าว
ว
เพิ่นอยากกินมาม่าพี่น้อง เอาขยับเข้าไปอีกมานั่งอะไรกัน เออ เอา
ว้าว
เอ้ยโชคมึงเนี่ยหกไปเลยพี่น้องเด้อมีคนหน่อยอยู่นะมึงจะเป่าก่อนนะว้าว โชว์กินเล่นหัวก็เลี้ยวด้วยนี่หัวยงหัวหยองด้วยนี่ เอาที่ยิบเอาก็เฮ็ดเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ด อืม เออ ผมกับมัดให้แล้วกันเด็กน้อยเล่นแล้วก็กระซักกระเซิงก็แล้วพี่น้อง มื้อแรงก็อาบน้ำเที่ยเดียว ดังวันที่ได้มีขี้มูกเด้ วันนี้พ่อก็เอายานั่นท่าร้อยป้ายที่ดังตลอดร้อยป้ายที่ดังตลอด มันก็บ่เป็นยาหม่องหรอกมันบ่ได้แห้งทำยาหม่องแต่มันนี่ มันเป็นยาอย่างไรเป็นยาหอมยาหอมไงถ้าเป็นเป็นคือคล้ายๆยาหม่องเนี่ยนะ คอยร้อยต่อยที่ดังเป็นทีละนิดนะนะ เออกินแบบนี้สิลูก เอากิน อืม เล่นมอมแมมได้หน่อยพี่น้อง ข้างหลังฉากมุนมัดละ เอาเก้าอี้แล้วพ่อไปไว้ใส่เนาะ พ่อเอาเก้าอี้แล้ว กินไปกินไป อืม เอาพ่อเอาน้ำมาให้น้ำเพิ่นมัน โอ้ เอาน้ำแบบว่าเย็นเข้าไว้ในห้องแล้วมันล็อกไว้ มากินกัน อืมกินรสลูก ว้าวเอามีขี้ตาว่ะ เออ เออแค่น เย็น อร่อยไหม อืมซดน้ำพ่อหน่อย อืม ซดน้ำด้วย มักขนาดนี้พี่น้อย อืม ซดน้ำว้าวว่ะ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดยังเนาะทำท่ากินตลอดมานี่เผ็ด น่าเกลียดตลอด อืม เกลียดได้แล้ว อืม กินคู่มือเผ็ด จะน้อยแดดอ่อนพอพาไปหาฟืน ฟืนห้องเหมือนพี่น้องอยู่ไปหาฟืนต่อ กินลูก อืม กิน ไม่ขัดเดี๋ยวเราเพิ่น โอ้โชว์โชว์เออโชว์พี่น้อง
เป่า
มาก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 ครับไข่ ตามหาจนได้ต้องไปซื้อพี่น้อง อืมดุด อืม อร่อยกินน้ำด้วย อืม เอากินแล้วจะหน่อยเดี๋ยวรอนพอพาไปหาฟืน ฟืนทั้งหมด มากินน้ำบนเด้อพี่น้อง ความรู้สึกมันก็สิแซ่บหลายแล้วพี่น้องเอ้ย หมดเลยพี่น้อง ดุด จั๊ว กินลูกกิน นั่งเป็นหมู่กัน ถ้าเป็นต้มไข่หรือว่าขัวไข่เนี่ย ให้พ่อป้อนเด้อ แต่ว่าคันเป็นพวกกันทั้งที่ได้กินเองเลยบ่ต้องป้อนเนี่ย อืม เป็นได้กินน้ำในกันเผ็ดนะ เผ็ดบ่ แก้วมันก็ยังอยู่พี่ <laughs> อันนี้ก็ยังพานน้ำมันเลย อืมคำยังไงเลยอืม จะติ่งโตแห้ง อืมหมดเลยพี่น้องเลย เอา อืมแซ่บแซ่บไปลูกอืม แซ่บแซ่บไปดูแซ่บแซ่บไปไหม อยู่สองคนเดียวพี่น้อง ลิลลี่แล้วก็มีโลกส่วนตัวเรา ลิลลี่แล้วก็มีโลกส่วนตัวแล้วแล้วก็อยู่แต่ในห้อง มันก็อยู่แต่ในห้องเพิ่นน่ะ ยามเพิ่นจะอยู่ออกมา เนาะพอแล้วอย่าไปเล่นมันตกแตกมา กินให้หมดแล้วพอจะได้พาไปหาเพื่อน อืม อืม เอาให้หมดพานหมดเลย หมดอะไรลูกเอ้ย อืม อืม มันแล้วพอให้เจ้ากินประมาณนี้
อ่าเผ็ดเผ็ด
เอาเผ็ดเผ็ดเอาโอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ย <laughs> บายบายไปเลย บายบายแล้ว
ว้า วสวยจังเลย
สวยจังเลยพี่น้องคนว่ามันสวย
อ่า
อ่า
เอ้ย อืม
อืม เอาน้ำให้เพื่อนอีกก่อน โอ้กินน้ำหมดเลย น้ำหมดเลยเว้ย เอาเอาอีก เพิ่มน้ำเอา อืม เอา อืมวางไว้ค่อยๆ อืม เอา เอาให้หมด เออถือคอเสีย กันไว้ ตกลงไปใต้ท้องเจ้าเนาะ มันนี่ขั้นแสบ อิ่มยัง โอ้คันอิ่มพี่น้อง <laughs> เชี่ยวให้หมดเลยเด้ อืมหมดแล้วลูกเอ้ย อ่าตัวลูกไป อืมมักครับมักอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย เอากินน้ำกินน้ำ อืม กินน้ำลูก อืมเก่งมากโอ้กินน้ำหลายพอดีใจเลย อืมการกินน้ำหลายก็ดีต่อตัวเขาเอง อืม โอ้ยย่อยใส่คอใส่นี่หมดแล้ว เอาไปล้างออก โอเคหมดแล้ว
อืม
อืม หมดแล้วพี่น้องว่าเอากินหมด ไปจะไหนประเทศนี้ จะบอกเลยว่าหูบจังนะ อื้อหือ เออ หมดแล้วหวานว่าแล้วเว้ยพี่น้องของแท้ของแท้พี่น้อง อร่อยไหมพี่ลุงป้า เอาอีก อืมเป็นไง โอ้โห เพิ่นเห็นสาวเกาหลีเห็ดนะพี่น้อง มันเคยเห็นคลิปเกาหลีเขาเห็นแล้วเพิ่นเห็ดน้ำเขา อืมเออมันได้เห็นเกาหลีเห็ดบายบายใช่ไหมนี่เอาอะไรอีก มันหมดแล้วมีแต่น้ำหมดเลย เอา เอา เอาปล่อยไปเลยนะพี่น้องเอา ถ้านั่งอยากเศร้านั่งอยากบายบายเอง พอกระยานว่าเจ้าแวกทายแล้ว แต่แสดงว่ายังอยากทายอยู่ เพชรละกระเซ้า โอเค
บายบาย
เบอร์เป็นไงพี่น้องเนี่ยเนาะกันนึงเขาปิดคลิปเขาเห็นเอง